สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยอ้นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ตอนเช้าก่อนจะออกไปทำงานก็ ต้อง ออกกองอัจฉริยะนะครับ ทีมงานหจกสุขสันต์เจริญทรัพย์นะครับเจ็ดแปดเก้า มีแต่รถประกอบทั้งนั้นนะครับ อันนี้รถห้างนะครับ เห็นยังแฟบอ่ะ เอาแฟบอยู่นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็ รถห้างรถ ห้างไทยนะครับ แต่เอามาประกอบเอง เอฟ ซี สี่ เจ หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องห่วง
ได้เลยนะน้ำครับเราน้ำในตาเลยนะครับ
อันนี้ก็ฮีโน่ หน้ายักษ์นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า อันนี้ก็กินน้ำมันนิดหน่อยครับ เพราะว่าเป็นรถประกอบ นี่นะครับทีมงานหจกสุขสันต์เจริญทรัพย์เจ็ดแปดเก้านะครับใครสนใจขุดสระถมที่หรือป่าก็ติดต่อได้ครับ
รถก็ขายครับ
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม สามสี่หนึ่ง สองศูนย์สองเก้านะครับ
รถก็ขาย
ใครสนใจก็ โทรติดต่อได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ อู่เรานะครับถิ่นฐานของเราอยู่ที่ อำเภอพนานิคมนะครับจังหวัดสกลนคร ตำบลช้างมิ่งนะครับ อู่รถก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่ง มีเงินทำได้ครึ่งเดียวครับหจกนี้ทำไปเรื่อยครับ บรรยากาศยามเช้าก่อนออกทำงานนะครับ แมคโครก็ใช้ ซันนี่ หนึ่งสามห้านะครับ แต่พูดถึงโดยรวมก็ ใช้ดีครับ สมราคาครับซันนี่ สมราคาค่าตัว ค่าตัวสองล้านสองล้านห้า ก็ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ ตอนนี้คันนี้ รถคันนี้เพิ่งได้ สามพัน ห้าร้อยชั่วโมงนะครับ แต่บงกีอยากหลวมนะครับเพราะว่าเจอแต่ดินแข็ง บรรยากาศแถวบ้านผมก็ไม่ค่อยมีบ่อดินนะครับ มีแต่ทุ่งนานะครับ แถวบ้านผมมีนาปังเยอะครับมีแต่นาปังครับอุดมสมบูรณ์ รถดินก็ ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่มีที่ขุดดินขาย มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย วันนี้ก็จะ พาทีมงานออกไปทอยดินนะครับ ทอยดินประมาณร้อยเที่ยว ใครที่ สนใจ อยากขุดสระอยากรื้อป่าอยากถมที่ ในเขตอำเภอ พนานิคม หรือในจังหวัดสกลนคร ก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทักเข้ามาจ้างได้ครับราคากันเองครับ ราคาไม่แรงครับ พอให้ ทีมงานอยู่ได้ก็พอครับ ไม่หวังรวยครับขอแค่มีทำขอแค่มีงานทำทุกวันนะครับ ซ่อมไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับรถ รถมือสอง มันเป็นอย่างวะ
ตัวปั่นตัวฟ้าน็อตหลุด
มันคลายบ่
ตอนเขายกเกียร์ไม่รู้เขาถอดออกเปล่า
ถอดแล้ว
แล้วน็อตเหลือตัวเดียวเนาะ
บ่
เออ ได้หมดอยู่แล้วนี่
เอา เอามาใส่มาใส่สะ
น็อตไอ้ถอดจากไอ้นี่เลยผ้าใบเลย
เอา น้ำมันจะเหลือไปฮะ
เออเหลือแล้ว
เติมเลย
เออเติมรถ
บ่
เหลือมาจากรถลากมาเติมรถกูก็เต็มนะ
รถลากกันเต็มแล้วรถเรือไอ้ท่านกันเต็มแล้ว
เออ
รถมึงยังหลายอยู่
บอมันเหลือในถังอยู่นิดเดียว เหลือในถังเมื่อกี้เนี่ยจะเราเมื่อกี้เนี่ย
มา
เออ
เติมดูซะ
เดี๋ยวมันจะเงี้ยไปไหนนะวางไว้นะมันเหลือ
เติมเติมเติมสัน
มันเหลืออีกหน่อยเดียวมันดีเงี้ยนะเติมรถ แค่ถังไปถังเขา
เช้ามาก็พากันปอกกองนะครับ โอ้ควันแห้งเลยวะ โอ้โหดเลยวะ อันนี้ก็ร้อยสี่ห้าเทอร์โบนะครับ รถห้างซื้อมา
อันข้างหลังมันมีไหลลง
พอแล้ว พอพอพอ พอแล้ว กระบอกดำสี่ตันใหญ่นะครับ โอ้คือควันแห้งแท้หมอนะ สภาพรถ โอ้ แต่แล้วมันหัว บรรยากาศยามเช้า ทีมงานไหนเป็นของผมบ้างนะครับตอนเช้าก็จะวุ่นวายหน่อย เอ๊ะ ฮะ ไหน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเสี่ยอ้นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ